สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุทุกคน
ก็เป็นอะไรอ่ะ
มาแล้วค่ะ
กาลสินธุ์ค่ะ
แล้วจะส่งบทนะคะ แต่มันจะเป็นลิงก์คือไปเปิดเอา เปิดเป็นอยู่เนาะ ค่ะ
รู้หรือยังรับบทเป็นอะไร
แรกแรก แรกๆจะให้เป็นเด็กเลี้ยงงัวก่อน
ไปเลี้ยงงัว
อืม
ก็ไม่เราก็ต้องปลอมตัวไงเราเป็นพระสหาย สั่งเข้าใจว่าบทมูเทอร์ต้องไปซ้อมเอาแล้วแม่จะ train ให้โอเคบอ แล้วบัดนี้ฉากสองน่ะ มันจะเป็นฉากเปิดตัวพระสัง พระสังเลย ฉากแรกจะเป็นเมืองพ่อพระสังฉากที่สองคือพระสังพระสังหนีจากนางพันธุรัตน์มา นะเอ้คือตอนนี้คือเอาตอนพันธุรัตน์ตายแล้วพระสังนี่ลูกเงาะแล้วแล้วก็สิมาพอพวกเธออยู่เมืองสามมูล พวกเธอก็สิสุดเพชรสุดหยังนั่นล่ะ
ฝากสองนะแม่
ใช่ค่ะ ปุ๊บ พระสังก็สิปลอมตัวใส่เงาะ ปุ๊บเพิ่นก็สิเว้าเรื่องนี้ดอกคือฉากสองมันสิบ่หยัง วัดมันสิเล่นเองเพราะวัดสิวดลเป็นพระสัง ก็สิเตยเข้าเตยออกบัดพอไปฮอดฉาก เงาะออกอีหลี
อ่า
ไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้นะคะ
อ่า
เงาะออกอีหลีช่วงนี้บ่มีสูทก็แต่งเป็นเด็กชาวบ้านคือจังจำปาซี่ต้นนี่ล่ะ ใส่เสื้อใส่หยังก่อนนะคะ แต่ถ้า อันนี้คือ ให้แม่หาชุดให้เข้าใจบ่ลูกหาชุดกระวีกให้นะคะ
ชุดหยัง
ชุดเงาะค่ะ
แต่งเป็น
แต่เป็นเงาะค่ะ
อ่า
หน้าดำค่ะ
แต่งหน้าจังไดเนาะ
ไม่ก็แต่งหน้าที่เป็นแบบ
เอาอีทานเลยปากแดง <laughs>
<laughs>
อีทานเลยปากแดง understand บ่
ไม่ก็ใส่รองพื้นที่เป็นสีเข้มเอาไง
แล้วแต่ง
หาซื้อรองพื้นสีเข้ม
เออ แม่ว่าบ่ต้องลงผิวหรอมั้ง
เออเนาะอ่ะบ่ต้องใส่ชุดแมันบ่ คิวจริงยังสิบ่
จริง จะมีมานะกับต้นน้ำ
มานะกับต้นน้ำนะคะแต่งเป็นเงาะ
เดี๋ยวต้นน้ำเดี๋ยวตอนหมอลำเดี๋ยวจะเรียกมาคุยก่อน เพราะว่าที่แม่เอิ้นบักหลามาบอกก่อนเพราะว่าบักหลา ยังสาย เข้าใจบ่ลูก ยังสาระบทอีหยังคือมันต้องให้ผู้ซอย ซอยนำนะคะ ต้องซอย อันเฮาสิไปนั่นมัน ก็สิค่าซ้อมเพราะว่าพรุ่งนี้คือมันต้องเล่นแล้ว
ถ้าปึ๊บถ้าปึ๊บปั๊บก็บ่ได้
แม่ต้องเรียกหนูมา train แล้ว พรุ่งนี้คือเล่นแล้ว เข้าใจไหมลูก พรุ่งนี้คือเล่นแล้ว28 29 30น่าจะเล่นเงาะ31น่าจะจำปาสี่ต้น แต่วันที่ต้นจะฟ้องกันหนักอยู่แล้ว แต่วันนี้มือต่อไปถ้าเป็นมือศรีสะเกษ เล่นใกล้ๆกัน ตัวอาจารย์แสนชัยเคยเล่นแล้วแม่นบ่รอบนี้ก็จำปาสี่ต้นเคยเล่นแม่นบ่ มันก็ต้องเป็นเงาะ
สลับเรื่องเล่นไหมว่าหมองนี้เขาเคยไปแล้วใกล้ๆกันเขาก็ต้องสลับเรื่องเล่น
มันสลับ คือนุ่มโจว่ามันแล้วบัดนี้เรื่องที่ก้อนอันเนี้ยที่ละวานแล้วสิเอามาแทนน่ะ เอามาเพิ่มน่ะ มันซ้อมบ่ทันหมอลำเราไม่มีเวลาซ้อม ต้องฝาก FC ด้วยนะคะ เพราะว่าคือเล่นเรื่องเก่าเราพลิกบทบาทขึ้นมานะคะพระสังเป็นคนใหม่เงาะเป็นคนใหม่ เราก็เพิ่มเด็กน้อยเข้าไป มันจะน่าดูยิ่งขึ้นใช่
จะได้มีสีสันขึ้นว่าง่าย
แล้วก็ มันไม่ได้มีแค่ เอ้ยเงาะเงาะตัวประกอบ เอ้ากลับไปเล่นไปหัวไปหยอกไปหยอกน้ำกันไปเตยไปหยัง
ครับ
นั่นนั่นเงาะนั่นเงาะกูนั่นเด้
เงาะ เงาะคือ
เงาะกูนั่นเด้ <laughs> ผิดว่ามันคนเก่าเด้ เงาะไม่ใช่คนเดิม
รอติดตามนะคะ
โปรดติดตามนะคะลูก
ค่ะ
บักลาอันยังสาวอยู่แม่กะนี่บทมาแล้วเดี๋ยวแม่สิส่งให้ให้ครูไก่ไปเทรนหลายอีหยังกะ
ครับ
แต่ว่า
มาซ้อมให้แม่เบิ่งเพราะว่า
ก็สิเหมาะอยู่ดอกมันเป็นบทแบบว่าเล่นขี้เล่นขี้หัวไปเฮ็ดผีบ้าผีบอก็บ่ได้ถือว่าผีบ้าผีบอดอก
แม่น แต่งพี่บาก็แต่งปล่อยฝ่ายแล้วมัดผมกันไปแล้วใส่ชุดนักเรียนแค่นั้นจบอ้าวฉากเลี้ยงเด็กเลี้ยงว่าแม่นะเออมันแต่ง
<chuckles> เออแม่น
เออ
สบายๆใช่ไหมล่ะ
แม่น
แต่งตัวสบายๆ
แต่พอชุดมาปุ๊บเธอก็ต้องเป็นเงาะ เป็นเงาะเสริมเข้าไป
เราก็จั่งสิมีเวลา อั่น ซ้อมอยู่ดอกอันนี้เราก็สิเป็นเรื่องเลี้ยงงัวก่อนก็สิบ่ได้อิหยังหลาย
ก็จะได้ออกฉากสองก็หา เตยล่าถ้าสิใส่ชุดเงาะก็แม่ก็บ่ได้ว่า
อยากใส่เงาะหรือว่าอยากใส่เพชรถ้าบ่คัดแต่งหน้าก็เพชรส่ำนั้น
บ่ได้ว่า ถ้าฉากเงาะออกปุ๊บมันก็สิเพราะว่าเลือกคู่น่ะเขาสิบ่ได้เข้าเมืองนำเขามันสิเป็นแต่เงาะเข้าไป เตยล่าบักหลาก็
ใส่ชุดอันนั้นเด้ชุดอันลำเพลินแดงนั่นเด้
แต่งลำเพลินเงาะ
อัน เออลำเพลิน
ก็ไม่ต้องใส่หัวเงาะก็ใส่ผมหยิกไปเลยเห็นไหม
ไอ้เห็นบ่ไอ้วัดเลาสิใส่ชุดลำเพลินลำเพลินแดง
ต้องเตยล่าเห็นไหมวัดมันก็ใส่ผมหยิกขึ้นไปเลยเห็นไหมล่ะ
ใส่ผมหยิกแต่ว่าเป็นชุดลำเพลินแดง
เออแล้วถ้าดอกไม้แค่นั้นลูก
อืม
มันเป็นอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่ นะคะ
บ่แม่นหยังดอกเราก็อยากให้
ถ้าพอมีไหมเหลือไหม เดี๋ยวพี่เอาไปให้นะแป๊บนึง เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวพี่
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะทำ
จะซ้อมวันเดียวเนาะจะได้โตนเนาะ ก่อนเต้ยได้ยังคะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซ้อมนะก่อนเต้ยวันนี้น่าจะซ้อมโชว์น่าจะหลายเพลงอยู่มันน่าจะไม่ทัน นะคะ
เป็นมิกวันไหนมิกพรุ่งนี้เหรอ
เอาไหมล่ะวันนี้เดี๋ยวแม่
เอาวันนี้ไหมล่ะ
นะเดี๋ยวแม่เราคุยกับอาจารย์บินก่อนเดี๋ยวแม่จะเรียกถ้าเรียกคือรีบวิ่งไปเลยติดละครสอนรักได้หรือยังแม่จะเอาเพลงนี้ก่อน นะคะเป็นกำลังใจให้นางด้วยแล้วเพลงจะส่งให้อีก บางเทียก็ออกถ้าเป็นอีหลีเนาะบ่มีเงาะก็ออกแค่ฉากเดียว
อืม
มันบ่มีสีสันกึ่งคุยกับครูกับบิกกี้กับพอยุทธกับผู้หยังเราคือว่าเออเพิ่มให้มันมีลูกเล่นให้
เพิ่มตัวละคร
มันมีอะไรมากขึ้น ให้มันมีอะไรมากขึ้นเงาะสองหลังทองเงาะป่า2024บายสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือมันต้องมีอะไรมากกว่านั้น
อืม
นะคะที่เพิ่มเข้าไปเราเปลี่ยนพระสังใหม่เราเปลี่ยนนั่นแล้วก็เนี่ยจากพระสังเป็นไดมอนด์คนเดิมก็ไดมอนด์ก็จะมาเป็นเขยไดมอนด์ก็จะมีลูกเล่นขึ้นไปอีกพัฒนาขึ้นไปอีกแล้วก็ ถ้าเขายืนพื้นอีหลีคือจำปาซี่ต้นไม่ใช่เงาะ
อืม
นะคะ ลำเหลืองไม้คือจำปาซี่ต้น แต่คือเขายืนเรื่องนั้นไว้แล้วแต่ถ้ามือใดมันเด่นไกลกันหรือจะภาพไอ้ก็อยากเบิ่งอันนี้เขาก็จังอันนั้นให้เพิ่นแต่ว่าหาไปลำน้ำบุรีรัมย์หนองคายสิก็เป็นจำปาซี่ต้น คือเก่า
เป็นยังไง กับบทบาทใหม่มีความรู้สึกยังไงคะ
วันเดียวนะหนูต้องให้เขานะลูก จะเบาโซกันเบา
คิดว่า บทนี่มันน่าจะ จั่งใดล่ะ คิดว่าน่าจะดีอยู่นะเหมาะกับเด็กน้อยสองคนนี้ ดีบ่ดีอาจจะดี
เพราะว่าถ้าเป็นเขย มันกับผู้น้อยมันสิเขาสิเหงา
เออถ้าเป็นเขยกับผู้น้อยก็จักเด็กน้อยเนาะจักสิเอาไปเป็นบทหยังแม่นบ่เอาว่าง่ายง่าย
เขยกับเต้ยวะ
เอ
ไก่กระเต้ย
แต่มันก็สิมีหยังแปลกๆใหม่ๆให้เบิ่งเนาะ
เพราะว่าเงาะมันฉากเงาะเขาเต้ยแค่คนเดียวไง
อืมเออแม่นถ้าสมมุติว่า
เอาเต้ยหน่อยไป เออมันก็จะสวย
ปีที่แล้วแม่นบ่ไอ้วัดออกแม่นบ่ไอ้วัดก็เต้ยผู้เดียว
เต้ยผู้เดียว ก็นี่แหลมนี่แหม
กับพ่อใหญ่แหลม บัดนี้มีพวกตัวเสริมเข้าไปมันก็สิมีกลอนเต้ยเพิ่มขึ้นมาอีกฉากเงาะ
มันก็จะได้น่าดูมันน่าดูน่าชมขึ้นนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นางด้วยวันนี้มันก็จะหินอยู่เพราะว่าวันเดียว
อืม ใช่ซ้อมวันเดียวอาจจะหนักหน่อยนิดนึงแต่ว่า ขึ้นชื่อว่านักแสดงเนาะ
มันก็ต้องได้นะลูก
มันก็ต้องได้
ได้ได้
มันบ่ได้แต่งตัวอย่างแต่ว่าอย่างแรกอันฉากซ้อนนั่นคือสิสุดเฮ็ดอยู่ดอก
ช่วงนี้อาจจะบ่ทันได้เห็นน้องใส่ชุดเงาะเนาะเพราะว่า เราต้องทำการสั่งซื้อหาของก่อนอาจจะใส่ชุดแบบ เป็นเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงหยังไปก่อนเพราะว่าชุดเงาะก็เราขอเวลาหาก่อนนะคะ
เดี๋ยวหาให้ก่อน bodysuit ดำ
หาให้ก่อนพวกบอดี้สูทดำพวกผมหยิกพวกอะไรอย่างเงี้ย
ผมหยิก หรือว่าหนูจะสั่งเอง สั่งเองไหมล่ะ นางอยู่นะ
นาน
ไม่บางอย่างไปถามพวกพี่วัดดูพวกกำไลแขนที่เป็น
ไม่กำไรแขนมันมีอยู่เราก็เอาชุดเพชรของนางนี่แหละมาใส่กำไรแขนน่ะ
อืม อืม
แต่เราต้องหา bodysuit ดำให้นาง แล้วก็ถุงเท้าดำเพราะว่าใส่ไปก่อน
ถุงเท้าดำอยู่บ้าน
แล้วก็ หน้าดำ
ว่า
<laughs>
แต่งหน้าด้วยนะ ไม่ก็แต่งเหมือนพี่วัดไงใช้รองพื้นสีเข้มๆไม่จำเป็นต้องบอกว่า
ก็แต่งดำแบบนั้นเลย
หน้าดำแบบขี้มิ้นหมอปากแดงจั่งซี้
เออแม่อยากได้ดำๆมันสั่นรถไป
ว้าย
โอ้
เอากี่มิ้นหมอ
เออก็ให้เป็นเงาะรอแน่เนาะ
กี่มิ้นหมอรถแม่ก็ได้เลยได้ละใบขา ถ้าปากแดงๆตาขาวๆน่ะ
อ่า
เออ
แต่ก็ได้
อ๋อปากเขามันท้าตาปากขาวตี
แต่แต่งมันก็จะไม่ตลกได้ลูกเพราะว่า โอ้ยไปแต่งหลายดอกถ้ารัวๆก็ได้แล้วเพราะว่าเจ้าของหน้าดำอยู่แล้ว
โอ้ย
โอเค
ตากสองข้างกันยังขาวอยู่เห็นบ่
ฮะ
อืม
ตากสองกันยังขาวอยู่
ตาสาวยังรออยู่
ฉากสองยังรออยู่เออยังได้อยู่
แต่หางอออกปุ๊บก็ต้องเป็น
อ่ะลงผิวขาวมาได้เลยดิมานี่ไม่ได้แล้วนะ <laughs> ไม่ได้แล้วนะลงผิวขาวไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้วนะ
เอา
ไม่ส่งแล้วนะจ๊ะ
เออ
จะตอบนะจ๊ะไปกรุงเทพให้รอดอายุมันซ้ำแค่ฉากเดียว
<laughs> เออไปกรุงเทพให้รอได้อยู่ <laughs>
คือหัวคักแท้
โอเล่ ถึกใจ
เห็นกีกด้วยนะ
ออกไปกับที่หัวแล้วล่ะคิดว่า
เออ
อย่าไปหาหัวหลอกกันเลย
แม่ๆก็คือสิมักอยู่ดอกกับบทบาทใหม่เนาะฝากเป็นกำลังแรงเชียร์
เป็นอย่างที่ตื่นเต้นและที่ท้าทายแบบ
ไม่เราเป็นนักแสดงเราต้องสามารถแบบว่าเล่นได้ทุกบทบาทอะไรเงี้ยการแสดงเนาะแม่ๆอาจจะถูกใจกับบทใหม่เออเห็นในคราบแบบว่าหล่อๆมาหลายน่ารักๆมาแล้วเออก็เห็นอีกในอีกมุมมองหนึ่งว่าเออน้องก็สามารถมีความสามารถที่จะแสดงเป็นบทบาทเงาะได้จั่งซี้
ผมว่าใจ มุมมองตัวจริง
อยากอีกว่าท่านถอด
อืม อ่ะพี่น้องฝากเสมียเนาะฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องด้วยนะครับกับบทบาทใหม่ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ mix เพลงใหม่ไหมถ้าได้ mix อาจจะมีคลิปลงนะครับ ขอบคุณครับไปแล้วบ๊ายบาย